สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ Lucky Fam Channel อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้มาเจอกันในการทดลองฝนสีใต้น้ำนั่นเอง เอ๊ะฝนสียังไงอะฝนตกจากฟ้าหรือเปล่า ถ้าฝนตกจากฟ้ามีสีไหมคะ
อืมไม่มีนะเป็นสีใสมั้ง
สีใสๆใช่ไหม แต่การทดลองเนี่ยฝนจะทำให้ฝนเป็นสี เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าอ่ะก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนดีกว่า อุปกรณ์ก็มีแก้วพลาสติก สีผสมอาหาร หลอดหยดนี่อยู่ในถุงนี้ ไม้คนสาร น้ำมันพืช แล้วก็ขวดโหล ซึ่งเราใส่น้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วอ่ะเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยดีกว่า อันดับแรก นี่ไง ใส่น้ำมันพืชลงไปเลย
ใส่ประมาณไหน
แล้วแต่ความเหมาะสม ดูเอาเลย อ่ะพอ ปิดฝา แล้วก็ใส่สีผสมอาหาร อ่ะ เดี๋ยวจะใส่สีเหลืองให้ดูก่อน สังเกตดูดีๆนะคะว่าเมื่อเราใส่สีผสมอาหารลงไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ว้าว ทำไมมันไม่ไปรวมกับน้ำมันล่ะเนี่ย ต่อไปมาดูสีเขียวนี่มันเริ่มลงมาข้างล่างแล้วเห็นไหม เป็นก้อนนะ แต่มันจะไม่ผสมกับน้ำมัน มันจะแยกตัวกัน เดี๋ยวดูก่อน จะลงมาหมดหรือเปล่านะ ระหว่างที่เรามาใส่สีเขียวกันดีกว่า อุ๊ย ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วว่า เห็นไหมคะ นี่ไง ว้าว น่าทึ่งจังเลยอะ
เหมือนมุกเยลลี่อะไรวะ
กินไหม นี่ไงใครชอบกินไข่มุกไง
เออเออมันจะเหมือนไข่มุกพวกฟรุตสลัดเลยพวกนั้นนะ
อันนี้สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ว้าว ใส่สีน้ำเงินลงไปแล้ว มันเป็นก้อนนะ ชาไข่มุก
อืมมันเหมือนไข่มุกจริงๆอ่ะ
มันเยลลี่อ่ะ
อือหือ
ต่อไปสีสุดท้าย นั่นก็คือสีแดง อุ๊ย นี่ดูข้างล่าง ดูสิ มันค่อยๆเคลื่อนตัวลงมาอยู่ข้างล่างอ่ะ เหมือนเยลลี่เลยอ่ะ อ่ะ ทีนี้เราจะใช้แท่งคนสารนี่แหละ หรือตะเกียบของเราเนี่ยแหละ คน ว้าวดูซิมันจะเข้ากันไหม สีผสมอาหารกับน้ำมันพืช เมื่อรวมกันแล้วมันจะเป็นยังไง จะเป็นเนื้อเดียวกันหรือเปล่า นะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เอ๊ะ มันไม่รวมกันนะคะ นี่ดูดีๆ มองเห็นไหมคะ
ดูใกล้ๆสิ
เดี๋ยวดูสิ มันจะไม่ละลาย มันจะไม่ผสมกัน
มันเหมือนไข่เหมือนอะไรสักอย่างวะ
ไข่
<laughs> ไข่ปลาอะไรพวกเนี้ย
ใช่ เป็นเม็ดเล็กๆค่ะ
อือฮึ
มันจะไม่ผสมกัน มาดูกันดีกว่า เมื่อเราเอาน้ำมันพืชที่ผสมกับสีผสมอาหารเนี่ย แล้วคนคนคนกันเนี่ย แล้วเราจะเอามาใส่น้ำเปล่าเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น จับตาดูดีๆนะ จับตาก่อน
เนี่ย
หนึ่ง สอง สาม ว้า
ว้าว
ว Oh my god! เหมือน เขาเรียกอะไรนะ ที่เป็นเกล็ดๆอะ เม็ดอะไรสักอย่าง
เฮ้ยนี่ไงมีสีอะไรร่วงมาด้วยเห็นปะเห็นปะ มีสีอะไรร่วงมาด้วย
มาแล้วมาแล้ว ฝนสีของเรา น่าทึ่งจังเลยอะ
อือหือ
สวยมากเลยอะ
ว้าว
อุ๊ย ค่อยๆลงมาแล้วอะ ว้าว เรามาสรุปผลการทดลองกันเลยดีกว่า ที่เห็นเป็นฝนสีแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่า น้ำมันพืชเมื่อไปโดนกับน้ำเนี่ย ผสมกับน้ำ มันจะเกิดการแยกตัวกันอย่างชัดเจน มันจะไม่ผสมกัน มันจะไม่เป็นเนื้อเดียวกัน แต่เมื่อเราเอาสีผสมอาหารไปใส่กับน้ำมันใช่ไหมคะ คนๆกันเสร็จแล้ว พอเราเอาน้ำมันพืชกับสีผสมอาหารที่ผสมกันเนี่ยลงไป สีผสมอาหารก็จะค่อยๆลงมาในน้ำ จะไปรวมกับน้ำ ซึ่งมันจะแยกตัวจากน้ำมันพืชนั่นเองนะคะ สีผสมอาหารที่เด็กๆเห็น ก็จะลงมาข้างล่างเป็นฝนสีอย่างที่เห็นนั่นเอง เย้ เป็นยังไงบ้างคะ สำหรับการทดลองนี้ฝนสีน่าทึ่งมากเลยใช่ไหมคะ เนี่ยเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆเลย น้องๆหนูๆก็สามารถทำได้นะคะ เพียงแค่มีอุปกรณ์นี่ น้ำมันพืช สีผสมอาหาร แล้วก็น้ำเปล่าแบบนี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการทดลองง่ายๆ ใครที่สนใจอยากจะทำก็ หาอุปกรณ์แบบนี้แล้วมาลองทำกันได้ที่บ้านนะคะ ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ชอบการทดลองนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปการทดลองใหม่ๆของพวกเรานะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งให้พวกเราด้วยนะ